LFC สิบ ได้มาเยี่ยมชมกลุ่ม ท่องเที่ยวสี่ตำบลภูแลนคา มาพบกับท่านประธาน อันนี้คือท่านประธานสวัสดีครับท่านประธานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เป็นกาแฟภูแลนคาครับ
ที่ตอนนี้ที่ไหนครับ เป็นที่นี่ที่ไหน
อ๋อนี่ที่
ตำบล
ซับสีทองครับนี่ที่บ้านห้วยผักน้ำครับ
ตำบลทับสีทอง อันนี้เป็นสวน
สวนของพี่แหววนะครับ
สวนอะไร อะไร
เกษตรก้าวหน้าครับ กาแฟโรบัสต้าครับ
กาแฟ แต่นั่นเป็น ทุเรียนเนาะปลูกอยู่ในสวนทุเรียน
ทุเรียน
อากาศวันนี้ดีนะครับ พามาเที่ยวสวนผลไม้ภูแลนคาสี่ตำบลภูแลนคา
รสชาติดี รสชาติจากกาแฟของพวกเรา
โดยผู้นำนำการเปลี่ยนแปลง LFC โอเค เดี๋ยวจะพาเที่ยวต่อไปไปจุดต่อไปครับ
ครับนั่นก็จะเจ้าของสวนมานั่น
ตอนนี้เจ้าของสวน
ครับ
อา
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาที่สวนของพี่
เอ็กครับเอ็ก
พี่เอ็ก
เกษตรก้าวหน้าครับอยู่บ้านห้วยผักหนามทรัพย์สีทอง
ของเกษตรก้าวหน้า
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ
พี่เอ็กปลูก
ก็ทุเรียนแปลงนี้นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นครับ เป็นสายพันธุ์หมอนทองครับ ปลูกมาแล้วอายุ สี่ ปีกับ สาม เดือนครับ ที่จริงรุ่นนี้ดอกไม่ได้ตั้งใจจะเอาหรอกครับ ที่จริงจะปลิดทิ้งอยู่ <laughs> แต่ว่า อ่า ในเมื่อออกมาแล้วก็ลองไว้ดูครับ
โอเค
จะไว้นะครับ
เชิญมาเที่ยว
ครับ ก็เชิญแขก
จะออกเมื่อไหร่ครับ ได้เป็นผลเมื่อไหร่ครับ ผลทุเรียน
ก็จะเริ่มบานอีกประมาณ อ่า สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วัน ต่อจากนี้ไปนะครับ
แล้วสุก
ก็นับไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็อยู่ประมาณ
อ๋อ
อ่า พฤษภาครับ
โอเคครับ เดี๋ยวพฤษภาเรามาชมกันเนาะ
ลองมาชิมนะครับ
<laughs>
โอเค
รสชาติ
นะครับก็เชิญ
ครับ
ที่นี่สุดยอดมาก
ชวนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ สวนเกษตรก้าวหน้านะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ
เกษตรก้าวหน้า ตำบล
ตำบลทรัพย์สีทองอำเภอเมืองนะครับ
ทรัพย์สีทองอำเภอ โอเคครับ ขอบคุณครับ
เทือกเขาภูแลนคานะครับ นะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
จ้ะ หนึ่งสอง
เอานะ
อ่าตัดเลยค่ะ
อ่า สมมตินะ
รับดีๆนะคะ
มีดคมมาก
อืมกลัวเมียเจ้าของมีดกลัวเมีย
ค่ะมอบให้ท่านผู้ว่าเลยค่ะ
ผมลืมครับท่าน ที่จริงมันต้องเคาะก่อนตัด
เหรอ
แต่ว่าสุกแล้วครับแก่แล้วครับ
โอเค ขอบคุณ